กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ มีการค้นพบระบบสุริยะสมบูรณ์แบบลุ้นเจอสิ่งมีชีวิตต่างดาว ทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติค้นพบตำแหน่งที่ตั้งของระบบดาวเคราะห์ 6 ดวงที่โคจรวนรอบดาวฤกษ์ศูนย์กลางคล้ายดวงอาทิตย์ ซึ่งอยู่ห่างจากโลกของเราเพียง 100 ปีแสง โดยลักษณะพิเศษของมันทำให้นักดาราศาสตร์เรียกมันว่าระบบสุริยะสมบูรณ์แบบ ระบบสุริยะที่ค้นพบใหม่ดังกล่าวประกอบด้วยดาวเคราะห์ที่มีขนาดใกล้เคียงกันทั้งหมด ซึ่งพวกมันแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย นับตั้งแต่ก่อตัวขึ้นเมื่อ 12,000 ล้านปีที่แล้ว ทำให้เหมาะต่อการนำมาเป็นต้นแบบเพื่อศึกษาขั้นตอนการก่อตัวโดยทั่วไปของดาวเคราะห์ในจักรวาล ทั้งยังเป็นสถานที่เหมาะสมต่อการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวด้วย ในรายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ลงวารสารเนเจอร์ ทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติระบุว่าได้ค้นพบระบบสุริยะใหม่ดังกล่าว ด้วยดาวเทียมสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในปรากฏการณ์ทรานซิสขององค์การนาซาและดาวเทียมบ่งชี้คุณสมบัติของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะขององค์การอวกาศยุโรป ระบบดาวนี้มีชื่อเป็นรหัสทางดาราศาสตร์ว่า HD 110067 มีกำเนิดและความเป็นมาแตกต่างจากระบบสุริยะของเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากกระบวนการที่ดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงก่อตัวขึ้นโดยรอบดวงอาทิตย์ของเรานั้น เต็มไปด้วยการชนปะทะกันอย่างรุนแรง จนมีการเปลี่ยนแปลงวงโคจร และเกิดดาวเคราะห์ยักษ์อย่างดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์มาอยู่ร่วมกับดาวเคราะห์ขนาดเล็กอย่างโลกของเรา แต่ทว่าดาวเคราะห์ 6 ดวงในระบบ HD 11067 นั้นนอกจากจะมีขนาดใกล้เคียงจนเกือบจะเท่ากันทั้งหมดแล้ว ยังมีการโคจรในคาบเวลาที่ประสานสอดคล้องกันเป็นอย่างดีอีกด้วย เพราะเมื่อดาวเคราะห์ดวงในสุดโคจรวนรอบดาวฤกษ์ศูนย์กลางได้ครบ 3 รอบ ดาวเคราะห์ดวงถัดไปจะโคจรรอบดาวฤกษ์ได้ครบ 2 รอบพอดี และอัตราเร็วในการโคจรจะคงอยู่ในสัดส่วนที่ 3:2 ไปจนถึงดาวเคราะห์ดวงที่ 4จากนั้นสัดส่วนดังกล่าวจะเปลี่ยนเป็น 4:3 สำหรับดาวเคราะห์รอบนอกดวงที่ 5 และ 6 การโคจรที่สอดประสานกันนี้ยังมีความเสถียรและคงที่อย่างมาก จนสามารถนำจังหวะการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ทั้ง 6 มาสร้างเป็นบทเพลงที่มีท่วงทำนองไพเราะขึ้นได้ ดร.ฟาราเอล ลูเก ผู้นำทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโกของสหรัฐบอกว่า HD 110067 คือระบบสุริยะที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง โดยเหมาะสำหรับเป็นต้นแบบในการศึกษาว่าดาวเคราะห์ทั่วไปในจักรวาลถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร ซึ่งปัจจุบันเราไม่อาจตอบคำถามนี้ได้ด้วยการศึกษาระบบสุริยะของเราเอง เพราะมันเต็มไปด้วยความปั่นป่วนวุ่นวายในตอนที่ถือกำเนิดขึ้น ทั้งยังเปลี่ยนแปลงไปมากตลอดระยะเวลาหลายพันล้านปีที่ผ่านมา ดร.มารีนา ลาฟากา มาโก หนึ่งในสมาชิกทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอริกของสหราชอาณาจักร บอกกับผู้สื่อข่าว BBC ว่าระบบสุริยะที่ค้นพบใหม่นี้ช่างงดงามและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มันน่าตื่นเต้นจริงๆที่ได้เจอสิ่งที่ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อน ตลอดช่วงเวลาราว3ทศวรรษที่ผ่านมานักดาราศาสตร์ได้ค้นพบระบบดาวใหม่ๆหลายพันแห่ง แต่ไม่มีแห่งใดเลยที่เหมาะสมกับการเป็นต้นแบบเพื่อศึกษาขั้นตอนการก่อตัวของดาวเคราะห์เช่นนี้ เพราะขนาดของดาวบริวารที่ใกล้เคียงกัน และการที่ไร้เหตุรบกวนมาทำให้วงโคจรเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้นักดาราศาสตร์สามารถเปรียบเทียบและวิเคราะห์ถึงความเป็นมาของพวกมันได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ดาวฤกษ์ศูนย์กลางของระบบยังมีความสว่างเพียงพอ ซึ่งจะทำให้สามารถวิเคราะห์แสงเพื่อดูแร่ธาตุองค์ประกอบในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์บริวารได้ เมื่อพวกมันเคลื่อนผ่านตัดหน้าดาวฤกษ์ในปรากฏการณ์ทรานซิต ซึ่งจะช่วยบ่งชี้ได้ว่ามีก๊าซที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตปะปนอยู่ด้วยหรือไม่ ดาวเคราะห์ทั้ง 6 ของระบบ HD 110067 นั้นมีขนาดปานกลางในระดับที่เรียกว่าดาวเนปจูนน้อย หมายถึงมีขนาดใหญ่กว่าโลก 2-3 เท่า แต่ก็ยังเล็กกว่าดาวเนปจูนซึ่งมีความกว้างมากกว่าโลก 4 เท่า คาดว่าดาวชนิดนี้มีอยู่ทั่วไปในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แต่การที่ระบบสุริยะของเราไม่มีดาวเนปจูนน้อยอยู่เลยแม้แต่ดวงเดียว ทำให้นักดาราศาสตร์ขาดโอกาสที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับดาวชนิดดังกล่าว ปัจจุบันความสนใจใคร่รู้ในเรื่องดาวเนปจูนน้อยยิ่งมีมากขึ้น เมื่อมีการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ K2-18b ในระบบดาวอีกแห่งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยนักดาราศาสตร์พบว่าในบรรยากาศของดาวมีก๊าซที่สิ่งมีชีวิตบนโลกผลิตขึ้นปะปนอยู่ด้วย ซึ่งเท่ากับว่าเราได้เจอลายเซ็นชีวภาพที่อาจเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาว ดร.ลูเกบอกว่าการค้นพบระบบดาว HD 110067 ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทีมของเขาจะได้ศึกษาและตอบคำถามที่ยังเป็นปริศนาเกี่ยวกับดาวเนปจูนน้อยว่า องค์ประกอบส่วนใหญ่ของมันเป็นหินแข็งก๊าซหรือน้ำ และมีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ด้วย โดยคาดว่าจะสามารถให้ความกระจ่างได้โดยเร็วภายในเวลาไม่ถึง 10 ปีข้างหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณกลางปีก็มีความพิสดารของระบบสุริยะดาวประหลาดที่ไม่เหมือนใครในจักรวาล นับตั้งแต่การค้นพบครั้งสำคัญในปี 1992 เมื่อนักดาราศาสตร์ได้รู้จักดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นก็มีการค้นพบดาวเคราะห์ในประเภทดังกล่าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และได้บันทึกลงฐานข้อมูลนับเป็นจำนวนหลายพันดวงด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามแทบจะไม่มีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงไหนเลยที่มีลักษณะเหมือนกับโลกของเราทุกประการ นอกจากนี้โครงสร้างระบบดาวเคราะห์ซึ่งโคจรวนรอบดาวฤกษ์ที่ค้นพบใหม่นั้นยังแตกต่างจากระบบสุริยะของเราที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางอย่างมากด้วย ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในห้วงจักรวาลนั้น ถ้าไม่ได้เป็นดาวเคราะห์ก๊าซขนาดใหญ่ยักษ์ ก็มักจะเป็นดาวน้ำแข็งหรือดาวที่โคจรอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์ของตนเองมากเกินไป จนมีอุณหภูมิร้อนแรงถึงขั้นทะลุจุดเดือดไปหลายร้อยหรือหลายพันองศาเซลเซียส ไม่ต้องพูดถึงดาวที่มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอย่างโลก ซึ่งหาได้ยากมากเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเลยทีเดียว ข้อเท็จจริงเชิงสถิติข้างต้นชี้ให้เห็นว่าระบบสุริยะของเราคือสิ่งพิสดารที่ไม่เหมือนใครในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งดร.จอห์นติฮอร์เนอร์ นักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์จากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นควีนส์แลนด์ของออสเตรเลีย อธิบายกับเว็บไซต์ Science Alert ดังนี้ ในยุคก่อนนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานโดยเชื่อมั่นเป็นอย่างมากว่าระบบดาวเคราะห์อื่นๆที่โคจรวนรอบดาวฤกษ์จะต้องมีโครงสร้างและลักษณะปลีกย่อยต่างๆเหมือนกับระบบสุริยะของเรา นั่นก็คือมีดาวเคราะห์บริวารที่เป็นหินแข็งตั้งอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์ศูนย์กลาง ซึ่งจะต้องเป็นดาวลำดับหลักที่มีขนาดไม่ใหญ่นักแบบดวงอาทิตย์ ส่วนดาวบริวารที่อยู่ห่างไกลออกไปจะเป็นดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์เหมือนกับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ ดร.ฮอร์เนอร์กล่าวทว่าในเวลาต่อมามีการค้นพบดาวพฤหัสบดีร้อนซึ่งเป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะชนิดหนึ่ง ดาวประเภทนี้มีขนาดใหญ่ยักษ์และเป็นดาวเคราะห์ก๊าซเหมือนกับดาวพฤหัสบดี แต่กลับตั้งอยู่ใกล้ชิดติดกับดาวฤกษ์ศูนย์กลาง จนชั้นบรรยากาศมีอุณหภูมิร้อนแรงถึง 1,000 องศาเซลเซียส ทั้งยังมีคาบการโคจรสั้นจนช่วงเวลา 1 ปีเท่ากับ 4.2 วันบนโลกของเราเท่านั้น อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีร้อนไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราแต่อย่างใด เนื่องจากในภายหลังนักวิทยาศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์ชนิดดังกล่าวเป็นจำนวนมาก จนดูเหมือนว่าเป็นวัตถุอวกาศที่สามารถพบได้ทั่วไปในห้วงจักรวาล แต่ดาวเคราะห์ที่เป็นหินแข็งและตั้งอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ศูนย์กลางอย่างเช่นดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร กลับหาพบได้ยากมากที่นอกระบบสุริยะ ข้อมูลจากการสำรวจล่าสุดชี้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะชนิดที่พบได้มากที่สุดนั้นได้แก่ดาวเนปจูนเล็กหรือดาวเคราะห์ที่ห่อหุ้มด้วยก๊าซและมีขนาดเล็กกว่าดาวเนปจูนแต่มีขนาดใหญ่มากกว่าโลกซึ่งดาวเนปจูนเล็กนี้ไม่มีอยู่ในระบบสุริยะของเราฐานข้อมูลของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีอยู่จริงยังชี้ให้เราเห็นว่าคาบการโคจรของพวกมันส่วนใหญ่สั้นกว่าระยะเวลาที่โลกใช้โคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างมากโดยกว่าครึ่งมีคาบการโคจรวนรอบดาวฤกษ์ศูนย์กลางไม่ถึง 20 วัน ด้วยสาเหตุต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นเราอาจจะเชื่อได้ว่าระบบสุริยะเป็นระบบดาวเคราะห์ที่มีเอกลักษณ์พิเศษไม่เหมือนใครในห้วงจักรวาลโดยคุณลักษณะที่มีความพิสดารดังกล่าวสามารถให้กำเนิดชีวิตซึ่งเราอาจจะอนุมานต่อไปได้ว่าชีวิตก็น่าจะเป็นสิ่งที่หาได้ยากในห้วงจักรวาลเช่นกัน ในประเด็นนี้ดร.ฮอร์เนอร์มองว่าความประหลาดของระบบสุริยะอาจมาจากการที่มันเป็นระบบดาวซึ่งมีความพิเศษไม่เหมือนใครจริงๆหรืออาจเป็นเพราะเทคโนโลยีและความรู้ทางดาราศาสตร์ในปัจจุบันของมนุษย์ยังไม่สูงพอที่จะทำให้ค้นพบระบบดาวที่คล้ายกับบ้านของเรา นอกจากนี้วิธีการสำรวจที่ใช้กันอยู่อาจมีอคติบางอย่างแฝงอยู่ซึ่งจะเป็นอุปสรรคขัดขวางการค้นพบใหม่ๆได้ โดยทั่วไปแล้ววิธีหลักในการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะมีอยู่2แนวทางใหญ่ด้วยกันได้แก่การศึกษาปรากฏการณ์ทรานซิสหรือการเปลี่ยนแปลงของแสงสว่างจากดาวฤกษ์เมื่อดาวเคราะห์เคลื่อนผ่านตัดหน้าอย่างเช่นดาวเทียมขององค์การนาซาที่ใช้สำรวจปรากฏการณ์ทรานซิสของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะซึ่งจะบอกได้ว่าระบบดาวนั้นมีดาวเคราะห์โคจรวนรอบในคาบที่สม่ำเสมอหรือไม่รวมทั้งดาวเคราะห์นั้นมีลักษณะอย่างไรและมีองค์ประกอบเป็นธาตุใดบ้าง อีกวิธีการหนึ่งที่ใช้ค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้คือการคำนวณความเร็วแนวเล็งหรือความเร็วแนวรัศมีซึ่งใช้ตรวจวัดการสั่นไหวของดาวฤกษ์อันเนื่องมาจากอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์ที่เคลื่อนผ่าน ทั้งสองวิธีล้วนมีแนวโน้มจะตรวจพบดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลซึ่งมักโคจรอยู่ใกล้ชิดติดกับดาวฤกษ์มากกว่าทำให้ดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่มีคาบการโคจรยาวนานเพราะอยู่ห่างจากดาวฤกษ์พอสมควรไม่ถูกตรวจพบ ดร.แดเนียล เบลิส นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอริกของสหราชอาณาจักรบอกว่าวิธีการที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันมีข้อจำกัดสำคัญในกรณีที่ต้องการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในระบบที่มีดาวฤกษ์หลายดวงทั้งที่ระบบดาวนี้มีอยู่มากมายคิดเป็น 80% ของดาวฤกษ์ทั้งหมดในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเลยทีเดียว มันสมเหตุสมผลที่จะกล่าวว่ายังมีดาวเคราะห์ชนิดที่พบได้ทั่วไปในห้วงจักรวาลอีกมากที่ไม่มีอยู่เลยแม้แต่ดวงเดียวในระบบสุริยะของเรา ดร.เบลิสกล่าวตัวอย่างเช่นดาวเคราะห์คล้ายโลกแต่มีขนาดใหญ่กว่าโลก2เท่าหรือ super Earth รวมทั้งดาวพฤหัสบดีร้อนและดาวเนปจูนเล็กซึ่งต่างก็เป็นสิ่งที่ขาดหายไปจากระบบสุริยะแต่นั่นจะทำให้มนุษย์ตัดสินได้ว่าบ้านของเรามีความพิเศษพิสดารที่ผิดแปลกไปจากระบบดาวอื่นๆอย่างมากหรือไม่นั้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่อาจจะสรุปได้ตราบใดที่ยังไม่มีการสำรวจห้วงจักรวาลได้อย่างกว้างขวางทั่วถึงและละเอียดเพียงพอดร.เบลิสกล่าวทิ้งท้ายทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ